สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหา วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากครับเป็นคู่มือสมรรถนะประจำผู้บริหารสำหรับข้าราชการส่วนท้องถิ่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นคู่มือที่ออกมาเพื่ออธิบายความหมายแล้วก็ระดับของสมรรถนะต่างๆ ที่จำเป็นนะคะสำหรับตำแหน่งผู้บริหารในอปทโดยเฉพาะเลย
ครับผม ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นคู่มือราชการเลยนะครับ เป้าหมายหลักๆ ก็เพื่อให้ทางฝ่ายบุคคลหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยใช้เป็นแนวทาง
อืม ค่ะ
ในการกำหนดสมรรถนะสำหรับตำแหน่งผู้บริหารตามระบบจำแนกตำแหน่งใหม่ หรือที่เรียกกันติดปากว่าระบบแท่งอะครับ
ใช่ค่ะ ระบบแท่งนี่ก็คือการจัดกลุ่มตำแหน่งตามลักษณะงานความรับผิดชอบ แทนระบบ C เดิมๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาแก่นสำคัญกัน ว่าจริง ๆ แล้ว สมรรถนะอะไรบ้างที่ผู้บริหารท้องถิ่นยุคใหม่ ๆ นี้ต้องมี แล้วแต่ละอย่างมันมีความหมายลึกซึ้งยังไง ตามคู่มือนี้ โอเค งั้นเรามาเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ คือคู่มือฉบับนี้นะคะ เขาให้ความสำคัญกับการกำหนดสมรรถนะพวกนี้มาก เพราะมองว่ามันเป็นส่วนสำคัญเลยของการพัฒนาระบบบริหารทรัพยากรบุคคลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อครับ
เพื่อให้ข้าราชการท้องถิ่นสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีคุณภาพจริง ๆ นะคะ โดยเขาได้วางกรอบสมรรถนะหลักๆ ที่จำเป็นไว้ 4 ประการสำหรับผู้บริหารค่ะ
4 ประการหลักๆ นะครับ มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ สมรรถนะประจำผู้บริหาร 4 ประการที่ระบุไว้นะคะ ก็จะมี 1 คือ การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงหรือ change leadership ตัวย่อคือ CL
CL ครับ
2 คือความสามารถในการเป็นผู้นำหรือ leadership ตัวย่อ LEAD
LEAD
3. ความสามารถในการพัฒนาคนหรือ developing and coaching ค่ะ DC
DC นะครับ
และ 4. การคิดเชิงกลยุทธ์ หรือ strategic thinking ST ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดแต่ละด้านกันนะคะ
ครับผมฟังดูเป็น 4 เสาหลักที่สำคัญจริง ๆ ครับ เริ่มกันที่อันแรกเลยไหมครับ การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงหรือ CL อันนี้ฟังชื่อแล้วก็พอจะเดาได้ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ มันครอบคลุมถึงอะไรบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ตามนิยามในคู่มือเลยนะคะ คือเขาหมายถึงความตั้งใจ แล้วก็ความสามารถในการกระตุ้น ผลักดัน ให้คน ให้ทีม หรือทั้งองค์กรเลย เกิดความต้องการที่จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์
อืม ประโยชน์ต่อใครบ้างครับ
ก็ได้ทั้งต่อหน่วยงานเอง ต่อองค์กร ต่อประชาชน ต่อสังคม หรืออาจจะไปถึงระดับประเทศชาติเลยก็ได้ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ต้องรวมถึงความสามารถในการสื่อสารด้วย
การสื่อสารนี่สำคัญยังไงครับ
ก็คือต้องสื่อสารให้คนอื่นเขารับรู้ เข้าใจ แล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้น แล้วก็ต้องทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่พูดเฉยๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่อยากให้เปลี่ยน แต่ต้องทำให้เปลี่ยนได้จริง ๆ ด้วย แล้วทีนี้ระดับความสามารถที่มันต่างกัน 5 ระดับเนี่ย มันแสดงออกยังไงบ้างครับ แบบว่า แทนที่จะไล่เรียงทีละระดับเลย มีจุดไหนที่เป็นการก้าวกระโดดสำคัญสำคัญของสมรรถนะนี้บ้างไหมครับ
อืม คำถามดีค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ การก้าวกระโดดสำคัญสำคัญน่าจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ คือระดับพื้นฐานมากๆเลยเนี่ย ระดับหนึ่งก็คือแค่เห็นความจำเป็น เห็นประโยชน์ แล้วก็อาจจะกล้าเสนอแนวทางใหม่ๆ ที่ต่างจากเดิมบ้างนิดหน่อย
ครับ แค่เห็นความจำเป็น
ใช่ค่ะ แต่พอขยับขึ้นมาเป็นระดับ 2 หรือ 3 เนี่ย จะไม่ใช่แค่เห็นแล้ว แต่ต้องลงมือ ช่วยเหลือสนับสนุน หรือจูงใจทำให้คนอื่นเขาเข้าใจ แล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย
อ่าฮะ ต้องลงมือช่วย
ค่ะ ต้องมีการสื่อสารเหตุผล ความจำเป็นประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย ๆ เลย
แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ อยู่ตรงไหนครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญจะอยู่ที่ระดับ 4 ค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่กระตุ้นหรือสนับสนุนแล้วนะคะ แต่ต้องวางแผนการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบเลย
วางแผนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ต้องชัดเจน ปฏิบัติได้จริง แล้วก็ต้องคิดไปถึงขั้นว่าจะสร้างแรงจูงใจให้คนสนับสนุนยังไง แล้วก็จะมีวิธีสร้างการยอมรับจากกลุ่มที่อาจจะยังลังเล หรือต่อต้านบ้างยังไงดี
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือจากแค่ชี้ชวนมาเป็นการวางแผนรับมืออย่างจริงจังเลย แล้วระดับสูงสุดแล้วครับ ระดับ 5
ระดับ 5 นี่คือสุดยอดเลยค่ะ คือการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงเลย ต้องผลักดันให้สำเร็จให้ได้ ด้วยวิธีที่เหมาะสม แล้วที่สำคัญมากคือ ต้องมองภาพใหญ่มาก
ภาพใหญ่ขนาดไหนครับ
ๆ ต้องวิเคราะห์ปัจจัยแวดล้อมทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งสังคม การเมือง เศรษฐกิจ เพื่อจะนำมากำหนดแผนกลยุทธ์ขององค์กรให้มันสอดรับกัน แล้วก็นำการเปลี่ยนแปลงนั้นไปสู่เป้าหมายให้ได้จริง ๆ
โห จากแค่เห็นความจำเป็น จนไปถึงวิเคราะห์สถานการณ์ระดับมหภาค เพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเลย นี่คือเส้นทางการพัฒนาที่ชัดเจนมาก แสดงว่าผู้บริหารท้องถิ่นเก่งๆ นี่ ต้องมองภาพรวมออกแล้วก็นำการเปลี่ยนแปลงได้จริงสินะครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วสมรรถนะถัดไปล่ะครับ ความสามารถในการเป็นผู้นำหรือ lead อันนี้มันต่างจาก CL เมื่อกี้ยังไงครับ เพราะดูแล้วก็เกี่ยวกับการนำคนเหมือนกัน
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือแม้จะเกี่ยวกับการนำคนเหมือนกันนะคะ แต่ leadership หรือ lead ในที่นี้เนี่ย จะเน้นไปที่บทบาทการเป็นผู้นำทีมโดยตรงมากกว่า
เน้นที่ทีม
ใช่ค่ะ คือความสามารถในการปกครองดูแลกำหนดทิศทาง วิสัยทัศน์กลยุทธ์ เพื่อให้ทีมทำงานได้ราบรื่น แล้วก็บรรลุเป้าหมายขององค์กร มันเป็นเรื่องของการบริหารทีม การสร้างแรงจูงใจ การดูแลคนในทีมโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อันแรก CL เน้นนำการเปลี่ยนแปลง อันนี้ LEAD เน้นนำทีม แล้วระดับความสามารถของ Leadership นี่มีจุดเปลี่ยนสำคัญตรงไหนบ้างครับ
ค่ะ ถ้าดูตามระดับต่างๆนะคะ จุดเริ่มต้นเลยระดับ 1-2 ก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานของการบริหารจัดการทั่วไป เช่น บริหารการประชุมได้ดี แจ้งข่าวสารกำหนดเป้าหมาย มอบหมายงานให้เหมาะกับคน หรืออาจจะลงมือทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ครับครับ พื้นฐานการจัดการ
ใช่ค่ะ แต่จุดที่ยกระดับขึ้นมาชัดเจนหน่อยก็คือระดับ 3 ที่ต้องเริ่มเป็นที่ปรึกษาได้แล้ว ต้องดูแลช่วยเหลือลูกน้อง รับฟังปัญหา หรือแม้กระทั่งปกป้องทีม จัดหาทรัพยากรที่จำเป็นให้
อืม เป็นที่พึ่งให้ทีมได้
ค่ะ แต่ที่ดิฉันคิดว่าสำคัญมากๆๆเลยนะคะ และเป็นจุดเปลี่ยนจริง ๆ เนี่ย คือระดับ 4
ระดับ 4 มีอะไรพิเศษครับ
ระดับ 4 นี่เน้นเรื่องการประพฤติตน ให้สมกับเป็นผู้นำหรือที่เรียกว่าเป็น role model ที่ดีนะคะ
Role model
ใช่ค่ะ ต้องสร้างค่านิยมที่ดีในทีม บริหารด้วยความเป็นธรรม แล้วก็ยึดหลักธรรมาภิบาล หรือ good governance
อ๋อ Good governance นี่สำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะในบริบทของราชการส่วนท้องถิ่น เพราะมันหมายถึงการสร้างความไว้วางใจจากประชาชนด้วย การจัดสรรทรัพยากรอย่างเป็นธรรม การตัดสินใจที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ แล้วก็ต้องกล้าตัดสินใจ และรับผิดชอบผลที่จะตามมาด้วยค่ะ
การเป็นแบบอย่างที่ดีควบคู่ไปกับธรรมาภิบาลในระดับ 4 นี่ ฟังดูเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ มันสร้างทั้งความน่าเชื่อถือ แล้วก็แรงใจให้ทีมได้อย่างที่อาจารย์ว่าจริง ๆ แล้วระดับสูงสุดของ leadership ล่ะครับ เป็นยังไง
ระดับสูงสุดหรือระดับ 5 เนี่ย จะไปไกลกว่านั้นอีกค่ะ คือต้องสามารถสื่อสารวิสัยทัศน์ที่มีพลังได้
วิสัยทัศน์ที่มีพลัง
ค่ะ คือสามารถรวมใจคนสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมอยากจะทำภารกิจที่มันท้าทายให้สำเร็จให้ได้ ต้องเป็นผู้นำในการปรับเปลี่ยนพัฒนาองค์กร แล้วก็ต้องมองเห็นแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงในอนาคต แล้วก็เตรียมกลยุทธ์ของทีมเพื่อรับมือไล่เป็นภาพของผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มองการไกลจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วทั้งสองสมรรถนะแรกนี่ เน้นเรื่องการนำคนในมุมที่ต่างกันออกไปนะครับ CL นำการเปลี่ยนแปลง Lead นำทีม น่าสนใจมากครับ ทีนี้ต่อไปคือ ความสามารถในการพัฒนาคนหรือ DC อันนี้น่าจะตรงตัว แต่ไม่ทราบว่ารายละเอียดเชิงลึกเป็นยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะในบริบทของผู้บริหารท้องถิ่น
ค่ะ สมรรถนะ DC หรือ Developing and Coaching นะคะ ก็คือความตั้งใจและความสามารถในการส่งเสริม สนับสนุนแล้วก็พัฒนาความรู้ความสามารถของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ
เพื่ออะไรครับการพัฒนานี่
ก็เพื่อให้เขาเก่งขึ้นทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวหน่วยงานเอง แล้วก็ต่อตัวบุคคลนั้นๆ ด้วยค่ะ
ครับ แล้วการพัฒนาคนในที่นี้ มันมีระดับความเข้มข้นต่างกันยังไงบ้างครับ
มีความแตกต่างที่ชัดเจนเลยค่ะ คือระดับเริ่มต้นเลย ระดับหนึ่งเนี่ยอาจจะแค่มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนอื่นว่าเขาพัฒนาได้นะ หรือแค่เปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองบ้างเล็กๆ น้อย
แค่เชื่อมั่นกับเปิดโอกาส
ๆ ใช่ค่ะ แต่พอขยับขึ้นมาระดับ 2 เนี่ย ต้องเริ่มลงมือสอนงานอย่างละเอียดแล้วนะคะ ต้องให้คำแนะนำที่เฉพาะเจาะจง บอกวิธีการทำงานที่ถูกต้อง
ครับ สอนงานแล้ว
ค่ะ พอระดับ 3 เนี่ยจะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น คือไม่ใช่แค่สอน แต่ต้องให้เหตุผลประกอบคำแนะนำด้วย อาจจะต้องมีการสาธิตให้ดู สนับสนุนทรัพยากร เครื่องมือ หรือส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในทีม แต่ดิฉันว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ อยู่ที่ระดับ 4 ค่ะ
ระดับ 4 อีกแล้ว มีอะไรพิเศษครับสำหรับ DC
ระดับ 4 ของ DC คือการให้คำติชมผลงานอย่างสร้างสรรค์ค่ะ หรือที่เรียกว่า constructive feedback
Constructive feedback
ใช่ค่ะ ทั้งในด้านบวกและด้านลบเลยนะ แต่ต้องทำโดยไม่มีอคติ ซึ่งอันเนี้ยเป็นทักษะที่สำคัญมากนะคะ ในการพัฒนาคน คือต้องกล้าให้feedback ที่ตรงไปตรงมา แต่ก็ต้องสร้างสรรค์ด้วย ไม่ใช่ติเพื่อทำลายกำลังใจ
อืม อันนี้ยากแต่สำคัญ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระดับ 4 ยังต้องสามารถวางแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละคนด้วย ไม่ใช่พัฒนาแบบเหวี่ยงแห แล้วก็ต้องมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่บอกแล้วก็จบไป
การให้ feedback อย่างสร้างสรรค์กับการวางแผนพัฒนาเฉพาะบุคคลนี่สำคัญจริง ๆ ครับ แล้วระดับสูงสุดของการพัฒนาคนล่ะครับเป็นยังไง
ระดับสูงสุดหรือระดับ 5 นะคะ คือการมองไปที่การพัฒนาศักยภาพในระยะยาวเลยค่ะ
ระยะยาวเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่พัฒนาทักษะเฉพาะหน้า แต่มองหาโอกาส มอบหมายงานที่มันท้าทาย เพื่อดึงศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ออกมา แล้วจุดที่สำคัญที่สุดของระดับนี้คือการรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้หรือ learning organization อย่างเป็นระบบค่ะ
Learning Organization การสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ท้าทายมากเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้ามองในบริบทราชการที่เราอาจจะคุ้นเคยกับวัฒนธรรมแบบเดิมๆ เดี๋ยวเราอาจจะได้กลับมาคุยประเด็นนี้กันอีกทีนะครับ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ไปดูสมรรถนะสุดท้ายกันก่อนครับ การคิดเชิงกลยุทธ์ หรือ strategic thinking ST อันนี้ดูจะเป็นทักษะที่ซับซ้อน แล้วก็ต้องการการมองภาพรวมมาก ๆ เลย
ใช่เลยครับ ST หรือ Strategic Thinking เนี่ย คือความสามารถในการคิดเชิงสังเคราะห์นะคะ ต้องมองเห็นภาพรวม เชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ที่บางทีดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันได้
เชื่อมโยงเรื่องต่างๆ ค่ะ ต้องสามารถเชื่อมโยงวิสัยทัศน์ ระยะยาวเข้ากับการปฏิบัติงานประจำวันได้ สามารถสร้างแนวคิดใหม่ๆ จากข้อมูลที่หลากหลาย แล้วที่สำคัญคือต้องเข้าใจผลกระทบจากปัจจัยภายนอก ที่มีต่อกลยุทธ์ขององค์กรด้วยค่ะ
ครับ แล้วระดับความสามารถในการคิดเชิงกลยุทธ์มันแสดงออกต่างกันยังไงบ้างครับ จากระดับพื้นฐานไปถึงระดับสูง
ค่ะ ระดับพื้นฐานเลยนะคะ ระดับ 1-2 เนี่ยจะเน้นที่การเข้าใจ แล้วก็ประยุกต์กลยุทธ์ในงานของตัวเองให้ได้ก่อน
เข้าใจกับประยุกต์
ใช่ค่ะ เช่นสามารถจัดลำดับความสำคัญของงานประจำวัน ให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายหน่วยงานได้ รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยมันช่วยให้หน่วยงานบรรลุเป้าหมายใหญ่อย่างไรบ้าง พอเริ่มนำประสบการณ์มาใช้กำหนดข้อเสนอเชิงกลยุทธ์ได้บ้างนิดหน่อย ก็ถือว่าขยับขึ้นมาอีกขั้น
ครับ แล้วระดับที่สูงขึ้นไปล่ะครับ
ส่วนระดับที่สูงขึ้นคือระดับ 3 เนี่ยจะต้องสามารถนำประสบการณ์ ทฤษฎี หรือแนวคิดที่มันซับซ้อน มาปรับใช้หรือกำหนดกลยุทธ์ของหน่วยงานได้แล้วนะคะ เช่น การนำ best practices หรือว่าผลการวิจัย มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบโครงการหรือแผนงานที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่
อ๋อ เอาทฤษฎีมาใช้ได้แล้ว แล้วจุดที่เป็นก้าวกระโดดสำคัญของการคิดเชิงกลยุทธ์ล่ะครับ อยู่ตรงไหน
ก้าวกระโดดจะอยู่ที่ระดับ 4 และ 5 ค่ะ ระดับ 4 เนี่ยคือต้องเข้าใจผลกระทบของปัจจัยต่างๆ ที่มีต่อหน่วยงานอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ
เข้าใจผลกระทบ
ค่ะ ต้องสามารถคาดการณ์แนวโน้มในอนาคตได้ด้วย แล้วก็เตรียมแผนกลยุทธ์เพื่อรองรับได้ ต้องประเมินสถานการณ์ที่ซับซ้อนอย่างเช่น ปัจจัยทางเศรษฐกิจ สังคม การเมืองทั้งในและต่างประเทศเลยนะคะ เพื่อนำมาใช้กำหนดกลยุทธ์หรือนโยบายของหน่วยงาน
คาดการณ์อนาคตได้เลย
ใช่ค่ะ และระดับสูงสุดคือระดับ 5 นะคะ คือความสามารถในการกำหนดกลยุทธ์ระยะยาวที่สอดคล้องทั้งกับวิสัยทัศน์ขององค์กร แล้วก็สภาพแวดล้อมภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไป
กำหนดกลยุทธ์ระยะยาว
ค่ะ ต้องศึกษาศักยภาพภายในองค์กรด้วย ประเมินแล้วก็เชื่อมโยงสถานการณ์ภายนอกที่ซับซ้อนมาก ๆ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม การเมืองกฎหมาย เทคโนโลยีอะไรต่างๆ เพื่อมากำหนดแผนระยะยาว อาจจะต้องถึงขั้นสรรสร้างหรือบูรณาการองค์ความรู้ใหม่ ๆ เลย หรือกล้าที่จะปรับเปลี่ยนทิศทางกลยุทธ์ครั้งใหญ่เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์กรและชุมชนค่ะ
ฟังดูแล้ว การคิดเชิงกลยุทธ์ในระดับสูงนี่ คือต้องมองข้ามช็อตไปไกลมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ทำงานตามแผน แต่คือการสร้างแผนที่มองไปถึงอนาคต แล้วก็ปัจจัยรอบด้านจริงๆ
ถูกต้องเลยค่ะ
สรุปแล้วสมรรถนะทั้ง 4 ด้านนี้ มันมีความเชื่อมโยงกันยังไงบ้างครับ และในคู่มือได้ระบุไหมครับว่าตำแหน่งระดับไหนควรจะต้องมีสมรรถนะระดับใดเป็นพิเศษ
ค่ะ ทั้ง 4 สมรรถนะนี้แน่นอนว่ามีความเชื่อมโยงแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ผู้นำที่ดีก็ควรจะต้องมีครบทั้ง 4 ด้าน ในระดับที่เหมาะสมกับตำแหน่งและความรับผิดชอบของตัวเอง ซึ่งในคู่มือนะคะหน้า 23 เขามีการระบุระดับสมรรถนะที่คาดหวังไว้เป็นแนวทางด้วยค่ะ
อ๋อ มีบอกไว้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะสำหรับตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่น ทั้งระดับต้นกลางสูง แล้วก็ประเภทบริหารท้องถิ่น ระดับต้นกลางสูงเหมือนกันค่ะ
ครับผม หลักการทั่วไปเป็นยังไงครับ สูงขึ้นก็ต้องเก่งขึ้น
ก็ประมาณนั้นค่ะ หลักการทั่วไปก็คือยิ่งตำแหน่งสูงขึ้น ระดับความรับผิดชอบมากขึ้น ระดับสมรรถนะที่คาดหวังในแต่ละด้านก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย
ครับผม
ยกตัวอย่างเช่น การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงหรือ CL เนี่ยสำหรับตำแหน่งอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นอาจจะคาดหวังแค่ระดับ 1 หรือ 2 คือแค่เห็นความจำเป็นแล้วก็ช่วยสนับสนุนได้
ครับ
แต่พอเป็นตำแหน่งบริหารท้องถิ่นระดับสูงเนี่ยอาจจะคาดหวังไปถึงระดับ 4 หรือ 5 เลย คือต้องวางแผนแล้วก็นำการเปลี่ยนแปลงในภาพใหญ่ได้ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลกับบทบาทหน้าที่นะคะ
ครับ เป็นกรอบที่ช่วยให้เห็นภาพความคาดหวังที่ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ แล้วมีประเด็นอื่นที่คู่มือเขาเน้นย้ำเป็นพิเศษอีกไหมครับ
มีค่ะ จุดสำคัญที่คู่มือเน้นย้ำไว้ในบทสรุปนะคะ คือหน้า 24 เนี่ยเขาก็ยอมรับนะคะว่า แนวคิดเรื่องสมรรถนะเนี่ยอาจจะยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลาย ๆ แห่ง
อืม ก็จริงครับ
แล้วการนำไปใช้เนี่ยก็อาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายจากวัฒนธรรมการทำงานแบบเดิม ๆ ที่อาจจะคุ้นเคยกับการทำงานตามคำสั่ง หรือตามระเบียบมากกว่าการใช้สมรรถนะเป็นฐานคิดนะคะ
ครับ วัฒนธรรมเดิมๆก็เป็นเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ คู่มือก็ย้ำว่าการสร้างความรู้ความเข้าใจในสมรรถนะเหล่านี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งเลย ที่จะช่วยให้การนำระบบนี้ไปปรับใช้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด แล้วท้ายที่สุดมันก็จะช่วยให้องค์กรสามารถบรรลุวิสัยทัศน์ พันธกิจ แล้วก็เป้าหมายที่วางไว้ได้สำเร็จค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกถึงแก่นของสมรรถนะสำคัญ 4 ประการสำหรับผู้บริหารท้องถิ่นตามคู่มือฉบับนี้กันไปแล้วนะครับ ทั้งการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง CL ความสามารถในการเป็นผู้นำ Lead ความสามารถในการพัฒนาคน DC แล้วก็การคิดเชิงกลยุทธ์ ST ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญของคุณลักษณะที่ผู้บริหารท้องถิ่นยุคใหม่จำเป็นต้องมีเลยนะครับ เพื่อนำพาองค์กรแล้วก็ชุมชนไปข้างหน้า
ใช่ค่ะ กรอบสมรรถนะนี้ถือเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ในการสร้างมาตรฐานความคาดหวังที่ชัดเจน แล้วก็เป็นแนวทางที่ดี ทั้งสำหรับการประเมินผลการปฏิบัติงาน แล้วที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการวางแผนพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพสูงขึ้น เพื่อตอบโจทย์ความท้าทายใหม่ๆ ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องเผชิญในอนาคตค่ะ
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับ คือเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงสมรรถนะด้านการพัฒนาคนในระดับสูงสุด คือระดับ 5 ซึ่งคู่มือพูดถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มาก คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ หรือ Learning Organization
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันบทสรุปของคู่มือเองก็ยอมรับว่า อาจจะมีความท้าทายจากวัฒนธรรมการปฏิบัติงานแบบเดิมอยู่ คำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับผู้ฟังในวันนี้ก็คือ หากมองจากบริบทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรอาจจะเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ที่ขัดขวางการสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้แบบนี้ขึ้นมา
อืม น่าคิดนะคะ
และในทางกลับกัน อะไรคือก้าวแรกที่มีพลัง และทำได้จริงที่สุดสำหรับผู้นำที่มุ่งมั่นอยากจะปลูกฝังวัฒนธรรมนี้ให้เกิดขึ้นในหน่วยงานของตัวเอง ลองนำคำถามนี้กลับไปขบคิดกันดูนะครับ